ความสับสนวุ่นวายที่พัทยาเมื่อแพทองธารถูกคุมตัวต่อหน้าสายตานับร้อย เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทำไมทุกคนถึงได้แต่มองดูผ่านหน้าจอมือถือ และใครคือชายชุดดำที่ปรากฏตัวขึ้นจากความมืด ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในวิดีโอคุณจะไม่มีวันลืมสิ่งที่ได้เห็น แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงบนหาดพัทยา คลื่นสาดเข้าฝั่งอย่างแผ่วเบา เสียงหัวเราะและบทสนทนาดังระงมไปทั่วบริเวณ นักท่องเที่ยวต่างชาติกำลังเดินเล่นถ่ายรูปและเพลิดเพลินกับบรรยากาศ แพทองธารเดินอยู่บนผืนทรายนุ่มๆ เธอสวมหมวกปีกกว้างและแว่นกันแดด ริมฝีปากของเธอยกยิ้มอย่างมีความสุข ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เสียงเรียกเข้าดังซ้ำๆ แพทองธารหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอกดรับสาย ใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นตึงเครียด ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตกใจ โทรศัพท์หลุดจากมือของเธอ ร่างของเธอสั่นเทิม แพทองธารทรุดตัวลงกับพื้นทราย นักท่องเที่ยวรอบข้างหยุดชะงัก พวกเขาหันมามองที่เธอด้วยความสงสัย เสียงพึมพำดังขึ้นเบาๆ บางคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอ แพทองธารพยายามลุกขึ้นยืน แต่ขาของเธอไร้เรี่ยวแรง เธอเงยหน้ามองไปรอบๆ ชายสองคนในชุดสีดำกำลังเดินตรงมาหาเธอ ใบหน้าของพวกเขาเรียบเฉย ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่า ความเย็นเยือกแผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจของแพทองธาร เธอลุกขึ้นไม่ได้ เธอทำได้เพียงมองดูพวกเขาเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ โทรศัพท์ของนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายเครื่องยังคงส่องแสงจ้า พวกเขายังคงบันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเธอเลย ชายชุดดำคนหนึ่งก้มลง เขายื่นมือออกมา มือของเขาสัมผัสกับแขนของแพทองธาร ความรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตแล่นผ่านร่างของเธอ เธอถูกดึงตัวลุกขึ้นยืน ไม่มีการขัดขืนใดๆ แพทองธารถูกพาตัวเดินออกไปจากชายหาด ท่ามกลางเสียงชัตเตอร์ที่ดังต่อเนื่อง พวกเขาพาเธอเดินเข้าไปในซอยเล็กๆ เสียงคลื่นและเสียงของผู้คนเริ่มเบาบางลง กลิ่นของอาหารทะเลและโลชั่นกันแดดถูกแทนที่ด้วยกลิ่นอับชื้นของซอย แพทองธารรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในความฝันที่เลวร้าย โลกทั้งใบของเธอหยุดนิ่ง เธอไม่สามารถคิดหรือรู้สึกอะไรได้เลย จิตใจของเธอว่างเปล่า ชายชุดดำพาเธอมาหยุดที่หน้ารถตู้สีดำคันหนึ่ง ประตูรถตู้ถูกเปิดออก ภายในรถมืดสลัว แพทองธารถูกดันเข้าไปในรถ ประตูรถถูกปิดลงอย่างรวดเร็ว เสียงภายนอกถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง ความเงียบเข้าปกคลุม ความมืดในรถทำให้เธอรู้สึกอึดอัด เธอพยายามมองหาทางออก แต่รอบตัวมีแต่ความมืดมิด แพทองธารรู้สึกเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆพยายามทำให้ตัวเองสงบลง เธอสัมผัสได้ถึงที่นั่งข้างๆมีใครบางคนนั่งอยู่ แต่เธอมองไม่เห็น เสียงกระซิบดังขึ้นเบาๆอย่ากลัว เสียงนั้นคุ้นเคย หัวใจของแพทองธารเต้นรัว เธอหันไปทางเสียง ความมืดเริ่มจางลงเล็กน้อย แสงไฟจากถนนส่องลอดเข้ามาในรถ แพทองธารมองเห็นใบหน้าของคนที่นั่งอยู่ข้างๆเธอเบิกตากว้าง เป็นใบหน้าของแม่ของเธอ แม่แพทองธารอุทานเสียงเบา เธอโผล่เข้ากอดแม่ น้ำตาของเธอไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย ไม่เป็นไรนะลูกแม่ปลอบโยนเธอ มันเกิดอะไรขึ้นคะแม่แพทองธารถาม เดี๋ยวแม่จะอธิบายให้ฟังแม่พูด รถตู้เคลื่อนตัวออกไป แพทองธารมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นภาพหาดพัทยากำลังห่างออกไปเรื่อยๆภาพของนักท่องเที่ยวที่กำลังถ่ายรูปยังคงติดตาเธอ ใบหน้าของพวกเขาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไม่มีใครสนใจที่จะช่วยเหลือเธอเลย ความรู้สึกโดดเดี่ยวและความสิ้นหวังเข้าครอบงำเธอ แม่ของเธอกอดเธอไว้แน่น แม่ไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นแม่พูดเสียงสั่นเครือ แล้วทำไมแม่ถึงมาอยู่ที่นี่ได้คะแพทองธารถาม มีคนโทรศัพท์มาบอกว่าให้แม่รีบมาแม่ตอบ แล้วทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยคะ แม่ก็ไม่รู้ รถตู้แล่นไปตามถนนที่เงียบสงัด แพทองธารรู้สึกเหนื่อยอ่อน เธอนอนหนุนตักแม่ หลับตาลงอย่างช้าๆในความมืดมิดเธอได้ยินเสียงกระซิบของแม่ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะลูก เสียงนั้นให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย แต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงอยู่ เธอฝันถึงหาดพัทยา แต่ในฝันนั้นหาดเต็มไปด้วยเงาของผู้คน ใบหน้าของพวกเขาบิดเบี้ยว มือของพวกเขาถือโทรศัพท์ แสงจากหน้าจอโทรศัพท์ส่องออกมา สว่างจ้าจนแสบตา แพทองธารพยายามวิ่งหนี แต่ขาทั้งสองข้างของเธอหนักอึ้ง เธอถูกล้อมรอบด้วยเงาเหล่านั้น เสียงหัวเราะดังระงม เสียงหัวเราะที่ไร้ความปราณี แพทองธารสะดุ้งตื่นขึ้นมา เธอหายใจหอบถี่ แม่ของเธอยังคงกอดเธอไว้ ฝันร้ายเหรอลูกแม่ถาม แพทองธารพยักหน้า ฝันถึงเรื่องเมื่อกี้ ลืมมันไปเถอะแม่พูด มันยากนะคะแม่แพทองธารพูด มันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบมันเปลี่ยนไป แม่เข้าใจ รถตู้มาหยุดลง คนขับหันมามองที่แพทองธาร เรามาถึงแล้วครับ แพทองธารมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นบ้านหลังหนึ่ง บ้านที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นบ้านไม้เก่าๆ ดูอบอุ่นและเงียบสงบ นี่คือที่ไหนคะแม่ บ้านของคุณยาย แม่ตอบ คุณยาย ใช่ ประตูรถตู้เปิดออก แพทองธารลงจากรถ เธอสูดอากาศบริสุทธิ์ อากาศที่นี่แตกต่างจากในเมือง กลิ่นดอกไม้และดินโชยมาตามลม ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มจางหายไปเล็กน้อย แม่จับมือเธอไว้แน่น เข้ามาข้างในเถอะ ทั้งสองเดินเข้าไปในบ้าน คุณยายของแพทองธารนั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหาร คุณยายดูแก่ชราแต่ใบหน้าของเธอยิ้มแย้ม มาแล้วเหรอ คุณยายทักทาย คุณยายกอดแพทองธาร กอดของเธออบอุ่นและอ่อนโยน แพทองธารรู้สึกเหมือนเธอกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง น้ำตาของเธอไหลออกมาอีกครั้ง น้ำตาแห่งความรู้สึกโล่งใจ เธอได้กลับมาบ้านแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่บ้านที่เธอคุ้นเคย แต่มันก็คือบ้าน เป็นที่ที่เธอสามารถพักผ่อนได้ เป็นที่ที่เธอปลอดภัย แพทองธารนั่งลงที่โต๊ะอาหาร คุณยายเสิร์ฟข้าวต้มร้อนๆให้เธอ เธอตักข้าวต้มเข้าปาก รสชาติของมันอร่อย อบอุ่นไปทั่วทั้งร่างกาย ความรู้สึกของการเป็นที่ต้องการ ความรู้สึกของการมีใครบางคนคอยห่วงใย แพทองธารเงยหน้ามองแม่ของเธอ ใบหน้าของแม่ดูเหนื่อยล้า แต่ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยความรัก แพทองธารมองไปที่คุณยาย คุณยายกำลังยิ้มให้เธอ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเมตตา ในที่สุดแพทองธารก็เข้าใจ ว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เธอไม่ได้ถูกลักพาตัว เธอแค่ถูกพามาอยู่ที่ที่ปลอดภัย แม่ของเธอทำทุกอย่างเพื่อให้เธอปลอดภัย ถึงแม้ว่ามันจะต้องแลกกับอะไรบางอย่าง ถึงแม้ว่ามันจะทำให้เธอตกใจและรู้สึกไม่สบายใจ แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็ชัดเจนแล้ว เธอยิ้ม รอยยิ้มแรกหลังจากเหตุการณ์เมื่อเช้า โลกทั้งใบของเธอไม่ได้เปลี่ยนไป แต่มันแค่ถูกพามาอยู่ในที่ที่เหมาะสมกว่า ที่ที่เธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ เป็นที่ที่เธอไม่ต้องกลัว แพทย์องค์ทานตักข้าวต้มเข้าปากอีกครั้ง ในที่สุดเธอก็รู้สึกสงบ และปลอดภัย และมีความสุข อย่างแท้จริง เสียงกระซิบของแม่ยังคงดังอยู่ในหัวของเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน คำพูดนั้นมีความหมายมากกว่าที่เธอเคยคิด มันคือสัญญา สัญญาที่ไม่มีวันสิ้นสุด สัญญาที่จะปกป้องเธอไปตลอดชีวิต แพทองธารมองไปนอกหน้าต่าง เห็นท้องฟ้าที่เริ่มมืดลง แต่ในใจของเธอยังคงสว่างไสว เธอลุกขึ้นจากโต๊ะ เดินไปที่ระเบียง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลิ่นของดอกไม้และดินยังคงอยู่ มันคือกลิ่นของบ้าน กลิ่นของความรัก กลิ่นของความปลอดภัย แพทองธารรู้สึกเหมือนเธอได้เกิดใหม่ เป็นคนใหม่ ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ที่ไม่กลัวอีกต่อไป เสียงนกฮูกดังขึ้นจากป่าข้างบ้าน เป็นเสียงที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว ไม่ใช่เสียงที่ทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว แพทองธารยิ้ม ยิ้มให้กับโลกใหม่ของเธอ ยิ้มให้กับอนาคตที่รออยู่ ในที่สุดเธอก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริง พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่ไม่มีความวุ่นวาย ไม่มีเสียงชัตเตอร์ ไม่มีสายตาที่ตัดสิน มีแต่ความรัก มีแต่ความสุข และมีแต่ความสงบสุข แพทองธารเงยหน้ามองไปบนฟ้า เห็นดวงดาวนับล้านดวงส่องประกายระยิบระยับ เป็นภาพที่สวยงาม และเป็นภาพที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะเธอมัวแต่สนใจกับสิ่งที่อยู่บนพื้นดิน แต่ตอนนี้เธอมองเห็นทุกอย่างแล้ว มองเห็นความงามของโลก มองเห็นความรักที่อยู่รอบตัวเธอ และมองเห็นความหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุด แพทองธารหลับตาลง สัมผัสกับสายลมที่พัดผ่านใบหน้าของเธอ และปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดเข้าครอบงำเธอ ความรู้สึกของความสงบ ความรู้สึกของความปลอดภัย ความรู้สึกของการเป็นที่รัก ในที่สุดเธอก็ได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง เป็นแพทองธารคนเดิม แต่แข็งแกร่งกว่าเดิม และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ที่ชีวิตจะนำมาให้ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม เธอจะไม่กลัวอีกต่อไป เพราะตอนนี้เธอมีทุกอย่างที่เธอต้องการแล้ว มีครอบครัว มีที่พักพิง และมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แพทองธารยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข และเต็มไปด้วยความหวัง เธอพร้อมแล้ว พร้อมที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ อย่างมีความสุข และอย่างสงบสุข ในที่สุดเธอก็ได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตแล้ว ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ชีวิตที่เธอไม่ต้องกลัวใคร และชีวิตที่เธอเป็นอิสระจากทุกสิ่ง เธอได้เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่แล้ว การเดินทางที่เต็มไปด้วยความหวัง และการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด แพทองธารมองไปบนท้องฟ้าอีกครั้ง และในใจของเธอ มีแต่ความรู้สึกของความสุข และความรัก เธอได้กลับมาบ้านแล้ว กลับมาบ้านที่เธอจากไปนาน และเธอก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว นอกเหนือจากนี้ เพราะนี่คือทุกอย่างสำหรับเธอ ชีวิตที่แท้จริง ชีวิตที่ไม่มีการแสดง และชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก นั่นคือความหมายของมันทั้งหมด และนั่นคือความหมายของเธอ มันเป็นความจริง และความจริงนี้ เป็นความจริงที่งดงามที่สุดเท่าที่เธอเคยรู้จัก และเธอจะไม่มีวันลืมมัน ไม่มีวันลืมมันเลย แพทองธารยิ้ม ยิ้มให้กับความสุขของเธอ ยิ้มให้กับความหวังของเธอ ยิ้มให้กับชีวิตใหม่ของเธอ และยิ้มให้กับตัวเอง ในที่สุดเธอก็เป็นอิสระแล้ว เป็นอิสระจากทุกอย่าง เป็นอิสระจากความกลัว และเป็นอิสระจากความไม่มั่นคง ตอนนี้เธอมีทุกอย่างแล้ว และเธอก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้ว นอกจากความสงบสุขนี้ และรักนี้ เธอได้กลับมาบ้านแล้ว และบ้านนี้ จะไม่มีวันปล่อยเธอไปอีกแล้ว ไม่มีวัน เพราะที่นี่คือบ้านของเธอ ตลอดไป เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากข้างใน ความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ไม่ใช่ความอบอุ่นจากแสงแดดหรือไออุ่นจากกองไฟ แต่มันคือความอบอุ่นจากจิตวิญญาณ แพทองธารเงยหน้าขึ้นมองดวงดาวอีกครั้ง ดวงดาวที่ส่องประกายระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน มันดูสวยงามกว่าที่เคยเป็น เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลอันกว้างใหญ่ ไม่ใช่แค่จุดเล็กๆที่ไร้ความสำคัญ เธอหลับตาลง ปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดเข้าครอบงำ ความรู้สึกของความสงบสุขและความปลอดภัย เธอได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง และเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในห้องนอน แพทองธารตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่น เธอไม่ได้ฝันร้าย ไม่มีเสียงชัตเตอร์ ไม่มีสายตาที่จ้องมองเธอ เธอเดินลงไปข้างล่าง กลิ่นข้าวต้มหอมกรุ่นลอยมาตามลม คุณยายกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร เธอยิ้มให้แพทองธาร ตื่นแล้วเหรอลูก ค่ะ แพทองธารนั่งลงที่โต๊ะอาหาร คุณยายตักข้าวต้มให้เธอ ข้าวต้มที่อร่อยเหมือนเมื่อคืน วันนี้อยากทำอะไรเป็นพิเศษไหม คุณยายถาม แพทองธารยิ้ม ไม่ค่ะ อยากเดินเล่นในสวนไหม ค่ะ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ แพทองธารและคุณยายก็เดินออกไปที่สวน สวนของบ้านคุณยายเต็มไปด้วยดอกไม้ ดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณ ผีเสื้อบินวนไปมารอบๆ นกตัวเล็กๆส่งเสียงร้องอย่างไพเราะ แพทองธารรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในสวงสวรรค์ เธอไม่เคยรู้สึกสงบสุขเท่านี้มาก่อน คุณยายชี้ไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง นี่คือต้นจำปี กลิ่นหอมจังเลยค่ะ ใช่ ต้นนี้คือต้นมะลิ ชอบกลิ่นมะลิมากค่ะ แพทองธารและคุณยายเดินเล่นในสวน พวกเธอคุยกันเรื่องต่างๆ เรื่องในอดีต เรื่องในปัจจุบัน และเรื่องในอนาคต คุณยายเล่าเรื่องสมัยที่แม่ของเธอยังเป็นเด็ก เรื่องที่แม่ของเธอดื้อ เรื่องที่แม่ของเธอซน แพทองธารหัวเราะ เธอไม่เคยรู้จักแม่ในมุมนี้มาก่อน แม่ของเธอมักจะดูจริงจังเสมอ แต่ตอนนี้เธอได้เห็นอีกด้านหนึ่งของแม่แล้ว ด้านที่อ่อนโยนและน่ารัก แพทองธารรู้สึกเหมือนเธอได้รู้จักแม่ของเธอมากขึ้น รู้จักแม่ในมุมที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแม่เริ่มแน่นแฟ้นขึ้น เหมือนดอกไม้ที่ค่อยๆผลิบาน แพทองธารมองไปที่บ้าน เห็นแม่ของเธอยืนอยู่ที่หน้าต่าง เธอกำลังยิ้มให้เธอ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรัก และแพทองธารก็ยิ้มกลับไปให้แม่ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข และความเข้าใจ เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ถึงทำแบบนั้น แม่ของเธอทำทุกอย่างเพื่อให้เธอปลอดภัย ถึงแม้ว่ามันจะต้องแลกกับการทำให้เธอตกใจ แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็ชัดเจนแล้ว ความรู้สึกไม่สบายใจที่เคยมีอยู่ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย แพทองธารและคุณยายเดินกลับเข้าไปในบ้าน พวกเขานั่งลงที่โต๊ะอาหาร แม่ของเธอเอาขนมเค้กมาให้ ขนมเค้กที่แม่ชอบ แม่พูด แพทองธารตักขนมเค้กเข้าปาก รสชาติของมันอร่อย เป็นรสชาติที่เธอคุ้นเคย รสชาติของบ้าน แพทองธารมองไปที่แม่ ขอบคุณนะคะแม่ ไม่เป็นไรลูก แม่พูด แม่ทำทุกอย่างเพื่อลูกได้ น้ำตาของแพทองธารไหลออกมาอีกครั้ง แต่น้ำตาในครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ แต่มันคือน้ำตาแห่งความสุข ความสุขที่เธอได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง ความสุขที่เธอได้กลับมาอยู่กับครอบครัว และได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสามคนก็ออกเดินทางจากบ้านคุณยาย แพทองธารมองไปที่บ้านหลังนั้น บ้านที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย บ้านที่ทำให้เธอได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง เธอยิ้มให้กับบ้านหลังนั้น บ้านที่เธอจะไม่มีวันลืม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เพราะบ้านนี้คือส่วนหนึ่งของเธอแล้ว แพทองธารและแม่กลับมาที่กรุงเทพ ชีวิตของเธอกลับมาเป็นปกติ แต่ความรู้สึกของเธอนั้นเปลี่ยนไป เธอไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายอีกต่อไป เธอไม่ได้กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เธอไม่ได้กังวลกับสิ่งที่คนอื่นจะคิด เพราะตอนนี้เธอมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น มีครอบครัว มีคนที่รักเธอ และมีคนที่พร้อมจะปกป้องเธอ แพทองธารกลับมาทำงาน เธอทำงานอย่างมีความสุข เธอไม่ได้มองการทำงานว่าเป็นภาระ แต่เป็นโอกาสที่จะได้ทำสิ่งดีๆ แพทองธารใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เธอไม่ได้ปล่อยให้ความกลัวมาบงการชีวิตของเธอ เธอไม่ได้ปล่อยให้ความคิดเห็นของคนอื่นมาทำร้ายเธอ เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคืออะไร วันหนึ่ง แพทองธารเดินอยู่บนถนน เธอเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูป เธอไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไป แต่เธอกลับยิ้มให้พวกเขา ยิ้มให้กับความสุขของพวกเขา ยิ้มให้กับความไร้เดียงสาของพวกเขา เธอเดินต่อไป เดินไปตามทางของเธอเอง ทางที่เธอเลือกแล้ว ทางที่เธอจะไม่มีวันหันหลังกลับ เพราะทางนี้ คือทางที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ทางที่นำไปสู่ชีวิตที่เธอต้องการ และทางที่นำไปสู่ตัวตนที่เธออยากจะเป็น แพทองธารเงยหน้าขึ้น มองไปบนท้องฟ้า ท้องฟ้าที่สว่างไสว ไม่มีเมฆหมอกใดๆ เป็นท้องฟ้าที่เหมือนกับจิตใจของเธอ ที่เต็มไปด้วยความหวัง และความสุข เธอได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงแล้ว ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ข้างใน แพทองธารยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข และเต็มไปด้วยความหวัง เธอพร้อมที่จะก้าวต่อไป พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง และพร้อมที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ อย่างมีความสุข และอย่างสงบสุข เพราะชีวิตคือการเดินทาง และการเดินทางนี้ จะเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความรัก และการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด แพทองธารยิ้ม ยิ้มให้กับโลก ยิ้มให้กับชีวิต และยิ้มให้กับตัวเอง ในที่สุดเธอก็ได้เป็นอิสระแล้ว เป็นอิสระจากทุกอย่าง เป็นอิสระจากความกลัว และเป็นอิสระจากความไม่มั่นคง ตอนนี้เธอมีทุกอย่างแล้ว และเธอก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้ว นอกจากความสงบสุขนี้ และรักนี้ เธอได้กลับมาบ้านแล้ว และบ้านนี้ จะไม่มีวันปล่อยเธอไปอีกแล้ว ไม่มีวัน เพราะที่นี่คือบ้านของเธอ ตลอดไป ความเงียบเข้าปกคลุมเมื่อรถตู้จอดสนิท แพทองธารก้าวลงจากรถพร้อมกับแม่ บ้านไม้หลังเล็กๆตั้งอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง คุณยายรออยู่ที่ประตูบ้าน ใบหน้าของเธอเปื้อนรอยยิ้มที่อบอุ่นและอ่อนโยน แพทองธารโผเข้ากอดคุณยาย ความรู้สึกที่ขาดหายไปนานกลับมาอีกครั้ง ความรู้สึกของความรักและความปลอดภัย ที่นี่คือบ้านของเธออย่างแท้จริง ไม่ใช่วังวนแห่งความวุ่นวาย ไม่มีเสียงชัตเตอร์ ไม่มีสายตาที่จ้องมอง มีเพียงแค่เสียงนกร้อง และเสียงหัวเราะของครอบครัว ในค่ำคืนนั้น แพทองธารนั่งอยู่บนระเบียงบ้าน มองดูดวงดาวที่ส่องประกายระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้า เธอได้เรียนรู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่บนเวทีที่เต็มไปด้วยแสงไฟ แต่ซ่อนอยู่ในความธรรมดา ในอ้อมกอดของคนที่รัก และในความสงบเงียบของจิตใจ เธอหลับตาลง ปล่อยให้สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านใบหน้า แพทองธารได้กลับมาแล้ว กลับมาเป็นตัวเอง กลับมาเป็นอิสระ กลับมาบ้าน